สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาตัดหญ้าไปให้น้องวัวกันนะคะ อันนี้บรรยากาศ ในไร่นะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศบ้านๆนะคะ เราก็จะมาตัดหญ้าไปให้น้องวัวกันค่ะ ค่ะ เราก็เตรียมอุปกรณ์นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เราก็จะมาตัดหญ้าลูซี่ไปให้น้องวัวกันนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบ นี่ค่ะ บรรยากาศในสวนนะคะ ก็จะมีต้นกล้วย มีมะพร้าว นะคะ บรรยากาศบ้านๆนะคะ นี่ค่ะ น้องก็เตรียมตัวที่จะตัดหญ้าแล้วนะคะ เอ่อ ตรงนี้เราก็จะตัดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอาปุ๋ยมาหว่านนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เอาปุ๋ยมาหว่านก็คือปุ๋ยมูลสัตว์ของเรานะคะ เนี่ยค่ะ พอเราตัดเสร็จแล้วก็เอาปุ๋ยมาหว่านเนาะ จะได้ออกสวยๆนะคะ มาดูบรรยากาศนะคะ แล้วก็ตัดกองกองไว้นะคะ ก็เราจะเอาเข่งมาเก็บไปให้วัวค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้หญ้าเป็นกองกองอย่างนี้นะคะ อันนี้คือตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาหอบหญ้าไปให้วัวกันค่ะ ค่ะ แล้วก็มาหอบหญ้านะคะ หญ้าที่เราตัดไว้นะคะ หอบใส่รถไปเลยค่ะ เอาไปให้น้องๆนะคะ วันนี้เราตัดแค่สองสองคันรถเข็นนะคะ เพราะว่าเราเอ่อเอาฟางให้น้องกินด้วยนะคะ อันนี้เราก็จะมาเอาหญ้านะคะ ทีมงานคุณภาพ ทีมงานคุณภาพเหมือนเดิมตามเคยนะคะ อันนี้มันชื่อยาอะไรนะ
จ้าลูซี่
ลูซี่ใช่ไหม นี่ค่ะ หนูไม่เอากิ่งไผ่ออกอ่ะ เอากิ่งไผ่ออกได้ลูก เราไม่ใช้คาดนะคะ เราเก็บมือ คาดเราก็มีแต่เราไม่ใช้ อ่า ตอนนี้เราก็ได้เกือบเต็มรถแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะ ได้เต็มรถแล้วค่ะ แล้วก็พร้อมเดินทางเอาไปให้น้องๆแล้วนะคะ ค่ะ คอกวัวแล้วนะคะ เราก็เอา หญ้าให้น้องๆนะคะ ตัวนี้กินในรถเลย <laughs> มิ้นเอามาใส่ทางนี้ก่อนนะลูก ใส่ทางนี้ก่อน ถอยรถมาเบาๆเบา ใส่ทุกรางเลย ใส่ทุกรางเลย อืม ตัวข้างในยังไม่ได้นะลูก นะคะ น้องๆของเรา อร่อยอร่อยมากเลย นะคะ อืม อร่อยไหมตัวเล็ก อร่อยไหมลูก ใส่ให้มันเยอะหน่อย อ่ะ ใส่ให้หมดเลยลูก แล้วก็ดูน้ำให้มันด้วย อืม อืม อร่อยอร่อยเลย ดูน้ำให้มันด้วยเด้อ อ่า เนี่ยค่ะ น้องๆก็อร่อยมากเลยนะคะ วันนี้ ได้กินหญ้าแต่เช้าเลยวันนี้ ค่ะ เอาน้ำใส่ให้มันด้วยลูก เออเอาน้ำใส่ให้มันด้วย ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ ที่มารับชมนะคะ แล้วก็มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ